สวัสดีค่ะเด็กๆนะคะ มาพบกับครูอ้อยค่ะ กับวิชาวิทยาศาสตร์ วันนี้ครูอ้อยจะมาสอนเด็กๆเรื่อง วัตถุที่ทำมาจากวัสดุชนิดเดียวนะคะ ถ้าพร้อมกันแล้วไปเรียนรู้พร้อมกันเลยค่ะเด็กๆอ่ะก่อนอื่นนะคะ ก่อนที่จะเข้าสู่บทเรียนคุณครูมีปริศนาคำทายมานะให้นักเรียนได้ลองทายดู ลองไปดูปริศนากันนะคะเด็กๆอ่ะวัสดุอะไรเอ่ยแตกง่าย โปร่งใสอ่าตกแล้วแตกเลยลูก แล้วโปร่งใส โปร่งใสแสดงว่าถ้าเราถือแล้ว เราส่องไปยังเพื่อนของเรา เราจะมองเห็นเพื่อน ถ้าลูกไปเห็นเพื่อนของเรา ไปดู อ่า มีคำตอบอะไรบ้าง ไปดูกันค่ะ แก้ว ยาง หิน อ่า ระหว่างแก้ว ยาง หิน อ่าวัสดุชนิดใดที่แตกง่ายและโปร่งใส อ่ะ แก้ว โปร่งใสไหมลูก อ่ะ แตกง่ายไหม ยาง แตกได้ไหม โปร่งใสไหม หิน แตกง่ายและโปร่งใสไหม เด็กๆยังจำได้ไหมคะ แตกง่ายโปร่งใสน่าจะเป็นคุณสมบัติของวัสดุในข้อใด ตอบว่า ตอบว่าอะไรลูก ตอบว่าแก้ว เก่งมากนะคะเด็กๆไปถึงบทเรียนของเรากันเลยดีกว่านะคะ เด็กๆ ไปกันเลยค่ะ อ่ะนะคะ วันนี้เราจะเรียนเรื่องวัตถุ วัตถุก็คือสิ่งของนั่นเองลูก ที่ทำมาจากวัสดุชนิดเดียวนะคะ วัสดุก็คือสิ่งที่นำมาทำเป็นสิ่งของนั่นเอง วัตถุคือสิ่งของนะคะ อ่ะ ไปต่อกันเลยค่ะ อ่ะ ภาพอะไรลูก ตุ๊กตาหมีใช่ไหมคะ ภาพที่สอง รู้จักไหมคะลูก ภาพอะไรคะภาพค้อน อ่ะ เรามาวิเคราะห์ทีละภาพนะลูกนะ ตุ๊กตาหมีทำมาจากวัสดุอะไรลูก อ่ะ นุ่มนะคะ ซับน้ำได้ดีนะคะ นะคะ ทำมาจากผ้าใช่ไหมคะเด็กๆ อ่ะ ตุ๊กตาหนึ่งตัวทำมาจากผ้า อ่ะ ผ้า ผ้าชนิดเดียวแสดงว่าหนึ่งใช่ไหมคะ ชนิดเดียวแสดงว่าเข้ากับโจทย์ไหมทุกวัตถุที่ทำมาจากวัสดุชนิดเดียวแสดงว่าตุ๊กตาตัวนี้ทำมาจากวัสดุชนิดเดียว อ่ะ ไปดูค้อนนะคะ ค้อนส่วนด้ามจับนี้ทำมาจากวัสดุอะไรลูก ถ้าโดนน้ำแล้วผุง่าย อ่ะ นึกออกไหมลูก ทำมาจากไม้ใช่ไหมคะ ต่อไปส่วนตัวค้อนนะคะ ส่วนตัวค้อน อ่ะ นะคะ แข็งนะคะ ถ้าโดนน้ำแล้วเป็นสนิม แสดงว่าทำมาจากโลหะอ่ะ ไม้กับโลหะ แสดงว่าไม้หนึ่งโลหะหนึ่งรวมกันเป็นสองอ่ะ ตุ๊กตาหมีทำมาจากผ้าหนึ่งหนึ่งชนิด ส่วนค้อนทำมาจากวัสดุสองชนิด เพราะฉะนั้นวัตถุที่ทำมาจากวัสดุชนิดเดียวตอบอะไรลูก ตอบตุ๊กตา เก่งมาก ไปดูตัวอย่างต่อไปกันเลยนะคะเด็กๆ มาถึงตัวอย่างต่อไปก็จะตามหาวัตถุที่ทำมาจากวัสดุชนิดเดียวเช่นเดิมนะลูกนะ วัตถุคือสิ่งของ วัสดุคือสิ่งที่นำมาทำเป็นวัตถุ อ่ะ มาดูเลยนะคะ อ่ะ ล้อนะคะ ล้อรถใช่ไหมลูก ล้อรถ อ่ะ สอง เก้าอี้ อ่ะ มาวิเคราะห์ทีละภาพนะคะ ล้อรถด้านนอกสีดำๆนี้ทำมาจากวัสดุอะไรลูก ยืดหยุ่นได้ด้วย อ่ะ ต่อไปลูก ตอบยาง ส่วนด้านในที่เป็นตัวนะคะ ตัวก้านนะคะ ตัวก้านก้านที่เป็นก้านแบบนี้ แล้วก็ตัวโครงวงล้อนะคะ ทำมาจากวัสดุนี้แข็ง นะคะ นำความร้อนนะคะ ถ้าโดนน้ำจะเป็นสนิมตอบว่าอะไรลูก โลหะใช่ไหมลูก อ่ะ แสดงว่ามีทั้งยางมีทั้งโลหะ แสดงว่ากี่ชนิดลูก ชนิดเดียวหรือสองชนิด สองชนิดใช่ไหมคะ อ่ะ ไปดูภาพที่สอง เก้าอี้ใช่ไหมคะ เก้าอี้ตัวนี้ อ่ะ ทำมาจากวัสดุอะไรลูก ทำมาจากวัสดุอะไรคะ อ่ะ นึกออกไหมคะ อ่า วัสดุนี้จะทำได้หลากหลายสีสันมาก วัสดุนี้จะนะคะ แข็งแต่น้ำหนักเบา ตอบว่า นะคะ แต่มันไม่ได้ทนความร้อนนะลูก นะคะ เรียกว่าอะไรลูก พลาสติก ใช่แล้วลูก พลาสติก พลาสติกแค่หนึ่ง อ่า ล้อรถมีสองใช่ไหมลูก มียางกับโลหะสองชนิดเดียวไหม ไม่ใช่ ส่วนเก้าอี้ทำมาจากพลาสติก อ่า หนึ่ง แสดงว่าชนิดเดียว ฉะนั้นข้อนี้ตอบ เก้าอี้ทำมาจากวัสดุชนิดเดียว ไปดูตัวอย่างต่อไปค่ะ อ่า เราจะมาตามหาวัตถุที่ทำมาจากวัสดุชนิดเดียวกันต่อนะคะ อ่ะ หม้อใช่ไหมลูก ภาพที่สอง เสื้อ มาวิเคราะห์ทีละภาพนะลูกนะ หม้อนะคะ หม้อ ตัวหม้อแล้วก็ฝาหม้อนะคะ ที่เป็นสีเงินหรือสีนะคะ สีเงินนะคะ ทำมาจากอะไรลูก อ่ะ แข็ง นะคะ แข็ง นำความร้อน อ่ะ เวลาเราไปตั้งไฟแล้วมันจะร้อน อ่ะ ทำให้อาหารสุกใช่ไหมลูก ทำมาจากโลหะ ใช่ไหมคะ ส่วนสีดำที่ด้ามจับนะคะ ที่จับหม้อแล้วก็ที่จับฝาหม้อ ถ้าเราจับโลหะมันจะร้อน เขาก็เลยเสริมเข้าไปด้วย ตัว ที่ไม่นำความร้อนก็คือพลาสติกนะคะ แสดงว่ามีโลหะมีพลาสติก แสดงว่าโลหะหนึ่งพลาสติกสอง แสดงว่าสองชนิด ไม่ใช่ชนิดเดียว เอาไหมคะ ไม่ใช่ ต่อไปภาพที่สองเสื้อ เสื้อทำมาจากวัสดุอะไรลูก เมื่อเราเอาเสื้อไปซักแสดงว่าเสื้อเราเปียกใช่ไหมลูก อ่ะ แสดงว่ามันดูดซับน้ำ เสื้อนุ่มไหมลูก นุ่ม แสดงว่าเสื้อทำมาจากวัสดุอะไร ผ้าเก่งมากค่ะเด็กๆเพราะฉะนั้นผ้ากี่ชนิดลูกหนึ่งชนิดแสดงว่าข้อนี้ตอบอะไรคะตอบหม้อหรือเสื้อ อ่าวัตถุที่ทำมาจากวัสดุชนิดเดียวต้องตอบอะไรคะ ตอบอะไรลูกตอบเสื้อนั่นเองนะคะส่วนหม้อทำมาจากวัสดุสองชนิดนะคะไปดูตัวอย่างต่อไปกันเลยนะคะ อ่าตามหาวัตถุที่ทำมาจากวัสดุชนิดเดียวกันต่อ อ่ะอะไรลูกตู้ไว้เก็บเสื้อผ้าใช่ไหมคะ ภาพที่สองรองเท้าแตะนะคะอ่ะมาวิเคราะห์ตู้กันก่อนอ่ะ โดยรวมของโครงสร้างของตู้จะทำมาจากอะไรลูก ทำมาจากอะไรครับอ่าทำมาจากไม้เก่งมากส่วน อ่า ที่เสียบกุญแจแล้วก็ส่วนมือจับนี้นะคะ ทำมาจากโลหะใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นไม้กับโลหะแสดงว่ากี่ชนิดสองชนิด ส่วนรองเท้าทำมาจากอ่า ยืดหยุ่นได้ อ่ายืดหยุ่นได้ใช่ไหมลูก อ่ายืดหยุ่นได้ต้องนึกถึงอะไรนึกถึงวัสดุอะไร ยางเก่งมากค่ะเด็กๆเพราะฉะนั้นยางกี่ชนิดลูกชนิดเดียวชนิดข้อนี้วัตถุที่ทำมาจากวัสดุชนิดเดียวตอบอะไรคะ ตอบอะไรลูก ตอบรองเท้าแตะเก่งมากค่ะเด็กๆไปกันต่อเลยนะคะ มาถึงตัวอย่างต่อไปนะลูกนะ เราก็จะมาตามหาวัตถุที่ทำมาจากวัสดุชนิดเดียวกันต่อนะคะ อ่ะไปดูภาพอ่ะเห็นเป็นรูปอะไรลูกกระถางต้นไม้ใช่ไหมคะกระถางต้นไม้ทำมาจากวัสดุอะไรลูก อ่ะทำมาจากวัสดุก็คือดินนะคะดินเหนียวนะคะ นำดินเหนียวมาปั้นเป็นรูปร่างแล้วก็นำไปเผานะคะ นำไปเผาก็จะได้เป็นกระถางต้นไม้กระถางดินเผานะลูกนะอ่ะไปดูภาพต่อไป เป็นช้อนนะคะคล้ายช้อนกินข้าวของเราใช่ไหมคะเรียกว่าช้อนปลูกนะลูกนะช้อนปลูกนะคะส่วนสีดำนะคะสีดำแข็ง นะคะถ้า โดนน้ำแล้วจะเป็นสนิมเมื่อใช้งานเสร็จแล้วก็ต้องทาน้ำมันเพื่อกันสนิมส่วนด้ามจับสีน้ำตาลนี้ก็มีความแข็งนะคะแต่ถ้าโดนน้ำแล้วจะผุทำมาจากอะไรลูก ทำมาจากไม้สีดำทำมาจากโลหะด้ามจับทำมาจากไม้แสดงว่าโลหะกับไม้แสดงว่าเป็นวัสดุกี่ชนิดสองชนิดส่วนกระถางต้นไม้ทำมาจากวัสดุหนึ่งชนิดก็คือดินเพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบอะไรคะ กระถางต้นไม้หรือว่าช้อนปลูกลูกตอบกระถางต้นไม้ทำมาจากวัสดุชนิดเดียวก็คือดินนั่นเองนะลูกนะไปกันต่อเลยค่ะ อ่ะมากันต่ออ่าเห็นเป็นรูปอะไรลูกครก อ่ะครกนะคะอ่ะไปดูภาพที่สอง อ่ะก็ครกอีกนะคะ มีครกถึงสองแบบเลยอ่ะแบบที่หนึ่ง ทำมาจากวัสดุอะไรลูก อ่ะครกก็ต้องมีตัวครกแล้วก็มีสากเพราะมันคู่กันนะคะครกสากครกแล้วก็สากนะคะครกกับสากรูปที่หนึ่งทำมาจากวัสดุอะไรลูก อ่ะวัสดุนี้ก็แข็ง นะคะแต่ถ้าโดนน้ำแล้วมันจะ มันจะผุนะคะ นะคะนึกถึงอะไร ไม้เก่งมากต่อไปรูปที่สองครก อันนี้แข็งกว่าอีกลูกแข็งกว่าอีกน้ำหนักก็มากนะคะน้ำหนักก็มาก นึกถึงอะไรแข็งมากหนักมาก นะคะไม่นำไม่นำความร้อนทั้งสองเลยไม้ก็ไม่นำความร้อน ครกหินก็ไม่นำความร้อนนะคะแต่เผาไหม้ได้นะไม้ครกหินเผาไหม้ได้ไหมไม่ได้ เพราะฉะนั้น ครกกับสากภาพที่หนึ่งก็ทำมาจากไม้หนึ่งชนิดภาพที่สองก็ครกหินทำมาจากหินหนึ่งชนิดแสดงว่าข้อนี้ตอบอะไรลูก ตอบทั้งสองข้อเก่งมากค่ะลูกนะคะทำไมถึงตอบทั้งสองข้อล่ะครูอ้อย ครกใบที่หนึ่งทำมาจากไม้สากก็ทำมาจากไม้ใช่ไหมลูกก็จะดูก็คือไม้แค่หนึ่งชนิดส่วนครกก็ทำมาจากหินสากก็ทำมาจากหินเพราะฉะนั้นครกกับสากใบที่สองก็หินอย่างเดียวเพราะฉะนั้นตอบทั้งสองนะคะเก่งมากค่ะเด็กไปต่อกันเลยนะคะ อ่ามาถึงตัวอย่างต่อไป อ่ะ โปร่งใสมาเชียวใช่ไหมลูกโปร่งใสตกแล้วแตกง่ายด้วย อ่าคืออะไรลูกแก้วนั่นเองต่อไปภาพที่สองคืออะไร อ่าเด็กๆใช้บ่อยเป็นอุปกรณ์การเรียนกบเหลาดินสอนะคะ อ่ะมาวิเคราะห์กันต่อนะคะเมื่อกี้ครูบอกว่าโปร่งใสแตกง่ายแสดงว่าทำมาจาก แก้วนั่นเองต่อไปรูปที่สองส่วนสีเหลืองๆนี้นะคะหลากหลายสีสันมากเลยวัสดุชนิดนี้สามารถทำได้หลากหลายสีสันนะคะ น้ำหนักเบานะคะแข็งนะคะก็คือพลาสติกส่วนสีเหลืองนี่คือพลาสติกส่วนด้านในนะคะ นะคะตัวที่ไว้เหลาดินสอส่วนที่มีความคมก็คือทำมาจาก แข็งแต่เป็นสนิมนะลูกใช้งานไปนานๆกบเหลานี้จะเป็นสนิมส่วนที่เป็นโลหะนั่นเองเก่งมากค่ะ วัสดุมีกี่ชนิดลูกด้านในสีนะคะตัวเหลาที่มีความคมก็คือทำมาจากโลหะส่วนด้านนอกสีเหลืองทำมาจากพลาสติกแสดงว่าสองชนิดใช่ไหมลูกส่วนแก้วทำมาจากแก้ว แสดงว่าทำมาจากวัสดุชนิดเดียวฉะนั้นข้อนี้ตอบอะไรลูกตอบแก้วนั่นเองนะคะเก่งมากค่ะเด็กๆไปกันต่อเลยนะคะ อ่า เห็นเป็นรูปอะไรลูกเสื้อใช่ไหมคะ สีเขียวต่อไป ภาพที่สองอ่ะก็เสื้ออีกแต่สีแดงอ่ะมาวิเคราะห์ทีละภาพนะลูกนะ เสื้อตัวที่หนึ่งนะคะตัวเสื้อ ไม่มีกระดุมนะคะตัวเสื้อไม่มีกระดุมทำมาจากอะไรลูกอ่ามีความนุ่มนะคะ ค่อนข้างยืดนะคะตัวนี้จะเป็นเสื้อยืดยืดได้นะคะ ยืดได้ซับน้ำได้ดีนะคะส่วนตัวที่สองนะคะ เสื้อมีกระดุม ตัวตัวเสื้อก็ทำมาจากผ้าเช่นเดียวกันแต่กระดุมทำมาจากอะไรได้บ้างบางครั้งกระดุมก็ทำมาจากพลาสติกบางครั้งก็ทำมาจากโลหะแต่เสื้อตัวนี้น่าจะทำมาจากโลหะเพราะฉะนั้นเสื้อตัวที่หนึ่งนะคะไม่มีกระดุมแสดงว่ามีวัสดุแค่หนึ่งชนิด ส่วนเสื้อตัวที่สองตัวสีแดงนะคะเสื้อมีกระดุมนะคะตัวเสื้อทำมาจากผ้า ส่วนกระดุมทำมาจากโลหะ หรือบางครั้งก็ทำมาจากพลาสติกก็ได้ เพราะฉะนั้นนะคะ เสื้อสีแดงทำมาจากผ้า แล้วก็มีกระดุมโลหะ แสดงว่ามีวัสดุสองชนิด เพราะฉะนั้นข้อนี้ เสื้อสีอะไรคะที่ตอบว่าวัสดุชนิดเดียว ตอบสีอะไรลูก สีเขียวเก่งมากนะคะ ไปกันต่อเลยนะคะ มาถึงภาระงานนะคะ คุณครูนำตัวอย่างภาระงานของวันนี้ที่เด็กๆต้องทำนะคะ มามาวางไว้ให้นักเรียนได้ดูคร่าวๆก่อนนะลูกนะ เวลานักเรียนไปทำจะได้ง่ายยิ่งขึ้น ภาระงานของเราโจทย์มันมีอยู่ว่านะคะ วาดภาพอ่ะหนึ่งเราต้องวาดภาพ สองต้องบอกชื่อวัตถุอ่ะวาดภาพเสร็จแล้วก็ต้องไปเขียนชื่อวัตถุที่หนูวาด จากนั้นก็โยงเส้นชี้บอกชื่อของวัสดุที่ใช้ทำทีละอย่างนะคะอ่ะคุณครูบอกว่าวาดภาพอ่ะวาดภาพเสร็จครูวาดภาพเสร็จแล้วนะ ต่อไปบอกชื่ออ่ะวัตถุนี้ครูเขียนชื่อว่าครกไม้ ต่อไปสามเขาบอกว่าให้โยงเส้นอ่ะครูโยงเส้นออกมา แล้วก็บอกชื่อวัสดุครกไม้ของครูอ้อยทำมาจากไม้อ่ะ งานวันนี้ของครูอ้อยก็เสร็จแล้ว นะคะ ขั้นตอนแรกก็คือต้องวาดภาพก่อน เราต้องนึกก่อนว่าเราจะวาดอะไรที่มันทำมาจากวัสดุชนิดเดียวของครูอ้อยก็คือครกไม้นั่นเองนะคะ หลังจากนั้นวาดภาพเสร็จครูอ้อยก็จะมาเขียนชื่อสิ่งที่ครูอ้อยวาดไว้ หลังจากนั้นให้โยงเส้นบอกวัสดุที่ทำนะคะ ของครูอ้อยวาดครก แล้วครูอ้อยก็มาเขียนเลยว่าครูอ้อย วาดครกไม้ไปนะ แล้วก็หลังจากนั้นครูอ้อยก็โยงเส้นลากมาด้านนอกนี้ใช่ไหมคะ แล้วก็บอกวัสดุว่าครกไม้ของครูอ้อยทำมาจากวัสดุก็คือไม้ อ่ะ ไปดูคำสั่ง ภาระงานกันต่อนะคะ มาถึงภาระงานของวันนี้นะคะ เด็กๆ ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดวิทยาศาสตร์เล่มสองนะคะ เล่มสีฟ้า ด้านบนจะเป็นสีเขียวนะลูกนะ เป็นแบบฝึกหัดวิทยาศาสตร์เล่มสองให้นักเรียนทำหน้าสิบเอ็ดด้านบนนะลูกนะทำแต่ด้านบนนะคะ แล้วก็ส่งงานมายังไลน์ส่วนตัวของครูอ้อยนะลูกนะสำหรับวันนี้เอาไว้แค่นี้ สวัสดีค่ะ